Hi สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูสิจะมาพาเด็กๆนะคะ หัดอ่านออกเสียงภาษาไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้อ่านตามคุณครูสิไปทีละตัวเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอละคัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ชอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอกระเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเนน อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ สุดท้ายค่ะ หอนกฮูก อ่านว่าหอ ค่ะ อ่านออกเสียงไปครบทั้ง สี่สิบสี่ ตัวแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาทบทวนพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ก ขอ ขอ คอ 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 งอ จอ ชอ ชอ ซอ ชอ ยอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ บอ ปอ ผอ ฝอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ สอ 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 หอ ลอ อ หอ เป็นยังไงคะเอ่อเป็นยังไงคะ ครบทั้ง สี่สิบสี่ ตัวแล้วเนาะ ไม่ยากเลย ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกท่องออกเสียงทุกวันนะคะ เมื่อเราจำเสียงของพยัญชนะได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเสียงพยัญชนะค่ะ มาผสมกับเสียงของสระ แล้วจะเกิดเป็นคำใหม่ๆขึ้นมา เอ๊ะ จะเกิดเป็นคำอะไรขึ้นมา เด็กๆต้องรอติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ